อยู่ใกล้อย่าง ก็เขาลงไปด้วย เขามาแล้ว
เออ
เออ
ซื้อยา มายัง ขอเค้กหน่อย
เนาะ
ขอเค้กหน่อย
แล้วนะแล้วเดี๋ยวว่าหนึ่ง
เออเร็วๆหน่อย
เขาวางก่อนนะคะ ถึงแล้วแบบ อันนึงหายไปไหน
ฮะ
ไอ้นั่นที่มันที่มันที่มันเป็นอันนั่นอ่ะไอ้จอกจิกจอก
ฮะ
เหมือนเหมือนคล้ายๆซ่อมอ่ะที่มันจิกจิกจิกอ่ะ
ก็ถอยเด่นไง
ก็ของเองอยู่ที่ไอ้หนังอ่ะ
ไหน ไม่มี เนี่ย
ไม่เขา
เนี่ยไม่มี ถอยเด่นอ่ะ
ทำไมเขาไม่มีอ่ะเนี่ยอุตส่าห์หายากนะ
หายมั้งเนี่ย
อุ๊ย ไปดูนี้นี่ก่อน
เฮ้ย
อุ๊ย
ยังเออ
ก็รวดตัว
มีอันนึงอยู่ข้างใน
ไหน
หรือต้องเป็นเก็บไว้ใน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 กล่อง
ไม่มี ในกล่องไม่ได้ไว้สักที่เลย
เค้กของของน้ำเองนี่ทำเอนชาหรือยัง
ทำแล้ว
อันนี้ที่ฉันหาเจอยังไม่ได้ทำเอนชาเลยนะ เฮ้ย
อะไร
ไทเดนไปโดนนก
ไออา อุ้ย นิสัยไม่ดีอ่ะ โอ๊ยไปไหนก็ไปไป ไป โอ้ยไม่ไหวไม่ดีอ่ะ
<laughs>
เลือดก็เหลือน้อยเนี่ยเอาสิ ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ โอ้ยไม่ไหวไม่ดีอะบายคนอื่นอ่ะ
อะไร ทำลายนกอะไรเผื่อไปโดน มีบัวเจ็บ
ห้องตัวดิ
เหรอ
มาหายากอีกเนี่ย
ไม่เมื่อกี้ใครใครบอกว่าหายาก
ก็นกอ่ะ
เป็นไร
เจอเจอเจอแล้วเจอแล้วเจอนกตัวนี้แล้ว เจอแล้วอันนี้อันนี้ อันนี้ อ่า
โดนนก ดีแล้วที่ไม่โดนนก จะได้ฆ่านก เฮ้ย ไม่หาดีๆเหรอว่าไทเดนไม่หาย
ไม่มีอ่ะก็มึงอ่ะ
อะไรกูไม่ได้ขโมย
ก็ตอนนั้นอ่ะคุณทำอ่ะที่เราแบบนั้น ก็มันหาก็ไม่อยู่ที่ที่ไหนอ่ะ
ที่กูตรงไหนวะ
ไม่เชื่อ
ไม่มี
ไม่หาฆ่านกอีกใส่ไม่ดีเลย
ทำ นกกระโปง
นกตัวนี้หายาก โอ้ย
อะไร
แต่ปัง
นกสีเงินดิ
เอ้ยอยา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 
อะไร อะไรให้
พลาดเดี๋ยวโดนแน่
<laughs>
หายปะหาให้มันทั่วเลยให้มันคนทำ
อะไร
หาให้ทั่วเลย ดูกล่องข้างล่างนี้
เอาเรียนเอาเอาเรียนจบแล้วโอเค เดี๋ยวหาก่อนหาก่อนอ่ะ โอ้ย
ไม่มีจริงๆนะ
นี่ใช่ไหม ไทเดนอ่ะ
อันนี้เอ็นชาร์จเปล่าฮะ
ไม่ใช่
ไหน
อันนี้อันนี้ไม่ได้เอนชาร์จ
ว่าจะเอายังไงมันอยู่บนเนี่ย
กูจะเอาไงเหรอ โอ้ไม่รู้เรื่อง
โอ้
โอ้
อะไร เขาใส่อยู่ข้างนอกหรือเปล่า
มันต้องมีเอนชาร์จบ้างดิกูด้วยอีกเหรอ
เอาเข้าเข้านี้ไว้
เธอเธอเปล่าเปล่าเปล่า
ไม่มีจริงๆเนี่ย
อี
อะไร ไม่มี ข้างนอก หี เห็นอะไรสักอย่างแล้วอย่างหาไม่เจอเลยอ่ะ
เห็นอะไร
เดี๋ยวที่มีสองตัวเอง ไปไหน เออออกเล่นจังเลย จำไม่ได้เหรออย่าง เฮ้ย เฮ้ย จำไม่ได้เหรอ
อะไร
จำไม่ได้เหรอเมื่อวานอ่ะ
จำไม่ได้
ก็อย่างเล่นอ่ะเขาโยนไปโยนมามึงก็เอาไปอ่ะ
ก็กูคืนให้มึงแล้วไง
หรอไม่เห็นมีเลยอ่ะดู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 
เออก็คือ กูคืนให้มึงแล้วไง
อืม อยากไปหยอกว่า เก็บของ
ฆ่า monster ไหม
ได้ เดี๋ยวธนูเขาก็ต้องทำอ่ะ เออเหลือแค่ยี่สิบสองอ่ะ จะเหลือน้อยขึ้นน้อยขึ้นน้อยขึ้นอ่ะ
ดี
ว่าไงนะ
ขึ้นต่อ
ก็เก็บก้อนใช้ได้
เร็ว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 มันเกิดแล้ว
มาเร็ว เอาไป
ว้ามมันไม่เกิด
เนี่ยแมงมุมอ่ะ
มาละมาละมาละเริ่มทีละตัวมาละทีละตัวเริ่มมาแล้วไปไปฆ่าเลยไหมไปบวกกันเลยไหม
ฆ่าเลยฆ่าเลย
เสียงอะไรวะ มันจะแย่งกันนอนหรือไงก็ไปบอกไหม
เอาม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 า
ไอ้แมงมุมน้อยจะบอกจะมาก็ไม่บอก
ไม่เอาเราต้องไปแยก เร็ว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  เออไม่โดน เออไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนตัวนู้น
อะไรอะไรอะไร
เอ๊ะ
จะตีเหรอ
ธนูเต็มเลยอ่ะ
ไม่มันยังไม่ตายวะ
ธนูเต็มเลยอ่ะ
มาดิมึงมาดิ มึงมาดิ อะไรโอ๊ยธนูโดนตัวเอง เอาธนูโดนตัวเอง
เดี๋ยวคิดว่าจะทำร้ายไอ้นั่นอ่ะ กรงฟาร์มแกะอ่ะ เห็นไหม เอ้ย เอ้ยโดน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 
ตายยัง
creeper ไปแล้ว creeper ไป
จะไปด้วยรอบ
เฮ้ยมัน
มันหนีเหรอ
เปอร์อ่ะ
มันเข้าไปป่าไปแล้วช่างมัน เอาตายแล้ว
จริงเหรอ
ฉันตีมันตายแล้ว
ไอ้ชาวบ้านตอนกลางคืนไม่ชอบมาโกงเขาเขาไม่เข้าใจเลย
ตายละ
ไม่มีใครเข้าบ้าน เฮ้ย
อะไร
ซอมบี้ฆ่า
ฆ่าอะไร
ฆ่าชาวบ้าน อยู่ในกรงหมาเขาไง อืม อืม
เยอะแล้วมันแหลก
อืม
ตอนนี้ซอมบี้มาเยอะกูขอบ้างกูขอบ้าง
ใส่ไม่ดี ขโมยเอ้ยไม่ใช่ขโมยดิ
แบบมึงเนี่ยนะ
ตีชาวบ้านอ่ะตายไปแล้วหนึ่งตัวไปหนึ่งคน
หนึ่งศพ
ใช่หนึ่งศพอยู่ในกรงเขาเองอ่ะอีกหนึ่งตัว เป็นไร
เฮ้ยเกือบโดนแมวแล้ว
โดนแม่เดี๋ยวโดนนี่ตายนี่
ดูอะไรตายด้วยวิธีอะไร
นี่สกีตั้งนี้
ไหนวะ
ตั้ง ตั้งอย่างนี้จ้า ดูดูเอาไม่
เอ้พ่อตอบรับแล้ว
อึ๊บ โอ๊ย
โอ้โหจะดูดิมันโดนตัวเอง
เออแหละเออแหละไอ้ยังเขาว่าเออเออ
ตายไป
โดนตัวเองอ่ะ
ธนูหมด
ไม่เดี๋ยวเขาทำเอง
อะไร อะไรเออขอธนูแม่งไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ๊ยเดี๋ยวไปดิ้งซ้ำตาย
ใครใครใครวะใครวะ
นี่ไม่โดนอีกจ้ะ
ต้องระวังหลังด้วย จัดการพวกไอ้ วรสิทธิ์กันดีกว่า
สกิลต้ามันเยอะจังเลย
อะไร อะไร
ได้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 
ได้ ตายตายไม่ของสกิล
ทำไมธนูมันเยอะจังเลย
เอา แต่แม่งเสือกเก็บไม่ได้ไง
โอ้ย creeper creeper creeper
อยู่อยู่อยู่ตรงไหนจะบอกว่าอยู่หลังฉัน
ไม่ใช่อยู่ใต้ต้นไม้อ่ะใกล้ๆบ้านเราอ่ะ
เฮ้ย
เออมีคนเห็นเป็นไงด้วย ไม่จังเลยอ่ะ นอนก่อนไหม ไปนอนก่อนไหม skeleton ที่เสียงเยอะอ่ะ
เฮ้ยฉันฉันหิวหาละเดี๋ยวฉันขอกลับมากลับก่อนกลับก่อน
กลับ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 
ตอนนี้กูวิ่งไม่ได้เนี่ย ต้องต้องค่อยๆเดินไง
โอ๊ย
อะไรอะไร
มาก็บ้าน เนี่ยเขาเปิดประตูให้แล้วรีบรีบ เร็วเร็วเร็วเปิดประตูให้
เฮ้ยอย่าพึ่ง ไอ้ควาย กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนคิปปี้คือไม่ใช่คิปปี้คิปเปอร์อยู่อยู่ข้างๆบ้านต้องต้องนอนก่อนนอนก่อนเพราะจะไม่เหลือละกินเค้กก่อน
โอ๊ย
ออกไป
โอ๊ย ร้อนเครื่องแล้วนะทำไมมันยังโหลดอยู่เลย
ไม่รู้ ขอบคุณ เอา อะไรมึงอุ้ย creeper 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 น้องเปอร์น้องเปอร์เอาน้องเปอร์อุ้ย เฮ้ย
ที่ใช้ที่ไหน
แน่จริงมึงมาดิ แน่จริงมึงมาดิ กลัวแมวเปล่า
ก็ต้องกลัวดิ
นี่ เมื่อกี้มันผ่านแมวเลยอะ
ที่บอกก็กลัวแมวไงล่ะ
ตอแหล
เนี่ยที่เขาวางเค้กอ่ะ มันจะ
หมดแล้ว
โอ้
เขาจะกินเมื่อคืนไงกินจะหมดอ่ะ
โห แล้วป้าบอกว่า แล้วป้าบอกว่าเฮ้ยมีศพคนหนึ่งตายโดนซอมบี้ล่าจากกรงหมาของฉัน เดี๋ยวนะ ไม่รู้
ดู stream ดิ
ฮะ
ดู stream ก่อนเถอะ
คือทำไมอ่ะ
ดูก่อนดู stream ดิ ฉันนิ่งเพราะอะไร อะไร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 
แล้วคน แล้วคนนี้มีลูกด้วย
อย่างมึง
ดูค่ะ ตัวบ้านไม่เหมือนกัน
นอนนอนนอน หายแล้วเนี่ย มันก็ไม่เห็นฉันหรอก
อยากเจอแร่
อะไร
อยากเจอแร่
เดี๋ยวมึง หยอกหยอก
ไม่เคยเจอแร่เลย
ไหนนะน้ำอิงอ่ะไม่เห็นน้ำอิงเลย แต่ถ้าไม่มีสิทธิ์เห็นแต่ถ้าไม่มีสิทธิ์เห็นฉันได้
ไม่เคย อุ้ย
มึงมาหาอย่างนี้เนี่ยฮะ
หาแร่
โอ้
หาแร่ไม่เจอ
ออกจากเล้าวัวแม่งละไอ้สัตว์จะแกล้งแม่งทั้งหมด
ฮะ พี่ชื่อ
เฮ้ย
แต่บอกว่าไม่เห็นชื่ออ่ะ แอบเห็นอยู่นะ กินคำเดียวก็หมดแล้วเลย
ไม่หาแล้วมีทำอะไร
หาแกนี่แหละ
ฉันไม่ได้อยู่ข้างล่าง แต่ฉันอยู่ข้างบน
อ๋อ
ไม่ใช่มาถึงบนวัวเทศ ฉันขึ้นไปตรงวัวเทศได้เพราะฉันวาร์ปขึ้นไปไง
ใช่เหรอใช่เหรอ
ไม่เห็นหรอกเพราะมันไม่เพราะเพราะชื่อข้างล่างกับข้างบนมันมันไม่เห็นกันได้
เอ้ยขี้โกงอ่ะ
อะไร
อร่อย ถ้าสมมติให้แชร์โทรศัพท์เขานี่คือจะบ้า
แล้วมีคิดว่าจะขึ้นโรเทตยังไง ฉันไม่บอกว่าขึ้นขึ้นด้วยวิธีอะไร
ด้วยวะ พอขึ้นไปเขาก็ตายดิ ก็ขึ้นมันไม่ถึงอ่ะก็ตายดิ โอ้ แล้วบ้านมาแบบไหนกัน อืม เวลาที่กูฉันไม่เชื่อ อืม ไม่เชื่อหรอกเขากล้าจะส่งอะไร
อะไร
ตาย
อะไร กูไปกินข้าว
อ๋อ
รู้อยู่ที่ไหน
อยู่หลัง
ไม่บอก ฮะ
อยู่หลังบ้าน
แน่นะฉันฉันฉันไม่ได้อยู่หลังบ้านฉันอยู่หน้าบ้าน
แม่
ฉันอยู่กรงหมาไงแต่มันไม่เห็นน่ะ ฉันอยู่กรงหมา
แล้วเขาจะเปิดที
กรงหมาฉันน่ะมันไม่เห็นเองอ่ะโอ้ น่าสิ
เนื้อ
เอาละปิด stream ไหม stream ปิด stream ไหม ปิด stream ไหม จะปิด stream ไหมยังหรือยังไม่ปิด
ยังไม่ปิด เออเออเออ
จะเล่นจบหรือยังเนี่ยกูจะฆ่ามึงเนี่ย
เรา
จะตายหาไปไหนเนี่ยฮะ ไม่ได้ปิด stream ตรงนี้
เราไม่ตาย
ฮะ
เราไม่ตาย
ตายอย่างนั้น เฮ้ยกลับมาไปไหน
ต้องหาอะไร
แร่เราก็มีตั้งเยอะ
หาหาหา
โอ้โหเป็นห้าสิบกว่าแบบนั้นเลย ป่ะปิด stream ก่อนไป
ดูดิ